สวัสดีค่ะดิฉันนางวารุณีพันภักดี นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บ